ซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะเป็นเกาะเต่า อี พี สอง ของกล้วยแล้วนะคะ และใน อี พี หนึ่ง นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เราก็จะพูดเกี่ยวกับการเดินทางมาเกาะเต่านะคะ ว่าขึ้นเรือยังไงจองตั๋วยังไงนะคะ แล้วก็เราไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง อี พี นี้เรียน freedriving ล้วนๆค่ะ freedriving นะคะ ก็คือการเรียนดำน้ำชนิดหนึ่งค่ะ ที่เราใช้ลมหายใจเพียงครั้งเดียวแล้วก็ลงไปเลยนะคะ โดยที่ไม่มีถังออกซิเจนหรืออุปกรณ์หายใจช่วยนะคะ มีแค่ snorkeling ท่อช่วยหายใจและตีนกบแค่นั้นค่ะ ทำให้เรานะคะสามารถสัมผัสโลกใต้ทะเลและเป็นกิจกรรมที่ท้าทายมากๆค่ะ เราเรียนดำน้ำที่เกาะเต่ากับ Bigbubble ค่ะ ในราคา หกพันสองร้อยสิบสอง บาทต่อคน ราคานี้ได้อะไรบ้าง ที่พักพร้อมอาหารเช้าค่ะ อุปกรณ์ในการเรียนทั้งหมด เรียนปฏิบัติในสระว่ายน้ำและออกทะเลด้วยค่ะ พร้อมออกใบรับรองและที่เด็ดสุดคือ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงเกาะเต่านะคะ เมื่อเช็คอินห้องพักเสร็จแล้วก็ต้องไปทำแบบสอบถามกันก่อนค่ะ
เอกสารตัวนี้นะครับ จะใช้สำหรับบันทึกข้อมูลของร้าน
ในแบบสอบถามก่อนเรียนนะคะ ก็จะแจกแจงรายละเอียดค่ะว่าอะไรบ้างที่เป็นข้อห้ามในการเรียน
ที่
freedriving นะคะ โดยที่จะมีน้องเขาเนี่ยคอยให้คำปรึกษา วันแรกกับการเรียนภาคทฤษฎีค่ะ โดยที่คุณครูนะคะ ก็จะสอนพื้นฐานของการเรียน freedriving ทั้งหมดนะคะ ว่ามันคืออะไร รวมไปถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ ว่าอุปกรณ์เหล่านี้ควรจะเลือกใช้ยังไงนะคะ และลักษณะทางกายภาพที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราลงไปดำน้ำค่ะ และฝึกทักษะการกลั้นหายใจเพื่อให้เราอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นด้วยค่ะ เยี่ยมไปเลย มาถึงวันที่สองกับภาคปฏิบัติค่ะ วันนี้เราจะลงน้ำกันทั้งวันเลยนะคะ ก็เริ่มจากการเลือกอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ เอาให้มันพอดีกับตัวเรานะคะ โดยที่จะมีคุณครูเนี่ยคอยบอกให้จ้า ลองไปเลยค่ะ ลองจนกว่ามันจะพอดีนะคะ ไม่ต้องกลัว รวมอยู่ในค่าเรียนเรียบร้อยแล้วจ้า โดยที่ครึ่งวันเช้านะคะ เราจะไปที่สระน้ำและครึ่งวันบ่ายลงทะเล คุณครูเตรียมกล้องแล้วจ้ะ I love
เฟอร์รารี่มารับแล้ว เราจะไปโดยเฟอร์รารี่นะครับวันนี้
รับบทเด็กขนของหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเรียนในสระกันที่นี่นะคะ นะคะว่าเราจะมาเรียนปฏิบัติกันที่นี่ที่ไหน
วันนี้เราก็จะอยู่ที่สระน้ำ
สระน้ำ
แต่ว่ามีแต่เราแล้ว เป็นแบบ private แล้วตอนนี้
เรียน
ก่อนลงสระนะคะ ก็ต้องยืดเหยียดเตรียมความพร้อมของร่างกายสักนิดนึงค่ะ ถึงเวลาเรียนภาคปฏิบัติแล้วค่ะ ซึ่งคุณครูก็ใจดีนะคะ สอนแบบชิลๆเนาะ โดยเริ่มแรกนะคะ คุณครูก็จะขอดู skill การดำน้ำของเราก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานแค่ไหน เรานะคะทีมป๊อกแป๊กนะคะ ครั้งแรกลงไปพื้นสระยังไม่ถึงเลยค่ะ อื้อหือ หนักใจแทนคุณครูนะเนี่ย ในส่วนของคนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนะคะ หน้าเกือบจะโหม่งพื้นเลยค่ะท่านผู้ชม แต่หลังจากที่คุณครูนะคะ ได้สอนเทคนิคการทำดักไดหรือว่าการมุดน้ำนะคะ คนป๊อกแป๊กอย่างเรานะคะ ก็แหม่ทำได้บ้างนะคะ ก็ต้องพัฒนากันนิดนึง บึ้งเดียวถึงก้นสระไปเลยจ้ามาถึงอุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะ นั่นก็คือฟินหรือว่าตีนกบนั่นเองนะคะ โดยที่คุณครูเนี่ยจะสอนตั้งแต่การใช้เลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงนะคะ และมีทักษะการยืนในน้ำโดยการใช้ฟินนะคะ แหม่ มันก็ต้องทำกันได้บ้างละเนาะ แม้ว่าเราจะป๊อกแป๊กก็ตามนะคะ ต่อมาคือการลองดักไดนะคะ โดยการใส่ฟินนะคะ ในส่วนของคนที่ว่ายน้ำได้อยู่แล้วนะคะ ทีเดียวหัวโหมกพื้นไปเลยค่ะ ต่อไปคือทีมป๊อกแป๊กอย่างเรานะคะ ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ แรกๆก็ดูเหมือนจะไม่รอดนะคะ แต่ทำไปทำมา เอ๊ะ ก็ได้อยู่นะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้เราเนี่ยได้ลองฝึกทักษะนะคะ โดยการใช้ฟินเนี่ยว่ายไปมาในสระนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ครูนะคะก็จะคอยเก็บภาพความประทับใจเอาไว้ให้เราด้วยนะคะ นั่นไงนั่นไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เผลอๆแกล้งๆไปค่ะ ต่อไปก็เป็นท่ายากค่ะ ก็จะเป็นของคนที่เก่งแล้วนะคะ ดูสิคะ แหม่ และสุดท้ายของการเรียนในสระนะคะ นั่นก็คือทักษะการช่วยชีวิตค่ะ เพราะเรานะคะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ ทักษะนี้สำคัญมากค่ะ
ชิวๆมากค่ะ บอกเลย เดี๋ยวเจอกันที่ทะเล ยิ่งกว่านี้ ดูเหนื่อยยิ่งกว่า
ตอนนี้เรากลับมาจากเรียน ในสระแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนเราไปในสระคุณครูก็จะทบทวนทฤษฎีที่เราเรียนเมื่อวานเล็กน้อยนะคะ คือเรียนในสระก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะไปลงของจริง คุณครูบอกว่าตอนบ่ายมันจะ หนักกว่านี้นะคะ มันจะทำอะไรยากกว่านี้เพราะว่าแรงดันน้ำมันเยอะกว่านะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าตอนบ่ายจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน
นี่ไงน้ำใสมาก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะดำน้ำกันบริเวณด้านในตรงนั้นเห็นไหมที่เป็นปะการังสีดำๆนะครับตรงต้นปลา
ตรงนี้ ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นทรายหมดเลยนะครับความลึกสูงสุดประมาณหกเมตรได้
หกเมตร
ได้แต่เราก็ไล่ไปนั่นแหละสองสามเมตรเรื่อยๆไปก่อนนะครับลองดูอย่าลืมเคลียร์หูเท่านั้นพอที่เหลือได้กันหมดละ
ครับ
พักผ่อนก่อนตามสบายนะครับด้วยกัน
โอเค สนใจไหม สนใจไหม ไม่ต้องตื่นเต้นก็ได้มั้ง ก็เหมือนในสระเลย ไม่เหมือนปะ เออจริงด้วย
Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always speaking, left emotional scars. Now I'm twenty-one, a soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, a soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one. At twenty-one, I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one.
นะครับ อันนี้นะครับไม่ว่าจะกี่ทริปนะครับ ก็อ้วกทุกทริปนะครับ
ขึ้นมาแล้วครับ
ไหวไหม
ผมดำไว
ไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ แล้ว สักนิดสักนิดแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริงค่อยขึ้นมานั่งไม่ไหวบนเรือต่อถ้าตัวอยู่ข้างบนข้างล่างไม่ไหวข้างบนก็ไม่ไหวเหมือนกันไงไปข้างล่างก่อนแล้วก็ถ้าไม่ไหวก็ขึ้นมาข้างบน ก็ไม่ไหวไม่ไม่เหลือเรือต่อ ไป ตรงนี้ Buddha Rock เอาพูดหน่อยเร็ว จุดที่สองค่ะเร็ว Buddha Rock
I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind. 'Cause of you, I'm wired up. I don't want you. It's time for you to go. Oh, you. I had Now I don't want you, it's time for you to go.
ก็เท่เลยเรือมาแล้ว เมื่อกี้ผมทิ้งหน้ากากไว้ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างคือใต้น้ำ
อ๋อ ไม่ใช่ เห็นไหมกลับมาพูดช็อตแล้ว เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลย
กล้วยทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าร่างกายเราอะทำอะไรได้อีกเยอะ
มีหัวแล้วอ่ะ
ตอนนี้สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่พระอาทิตย์สวยดูดิ
เรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้น diving ของเราวันครึ่งนะคะวันวันครึ่งเรียนทฤษฎีครึ่งวัน แล้วก็ดำน้ำในสระครึ่งวัน แล้วก็ลงทะเลครึ่งวันนะคะ วันนี้เราได้อะไรบ้างพี่โดม
ได้ดำน้ำเหนื่อยเลย
<laughs> พัฒนาอะไรขึ้นบ้างอย่างนี้ส
อ๋อ
ิ
ก็ดำน้ำได้ลึกขึ้น เคลียร์เรื่องการเจ็บหูได้ดีขึ้น
อืม ก็คือคุณครูเขาก็สอนเทคนิคต่างๆ
อืมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่ในน้ำได้นานขึ้น
ทำให้เราแบบ เออทำให้เราแบบดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะดำน้ำได้นานขนาดนี้จากตอนแรกไม่ถึงนาทีก็กลายเป็นนาทีกว่า
ก็ถือเป็นทริปดำน้ำแค่เขาพาเราไปแค่สองจุดนะ แต่เป็นอะไรที่เหนื่อยอยู่นะ
สวยเนาะ
เหนื่อยอยู่แต่ก็สวยเขาเลือกจุดมาสวย
สวยสวยก็คือความล่ำลืออันดับสองของโลกนะคะ จุดดำน้ำถ้าเกิดว่า
แต่ว่า เสียดายนะเราไม่ได้เห็นเต่าอะไรเลย
เออ เราไม่เจอเต่า
อืม เราโชคร้ายหน่อยไม่เจอเต่า
แต่ว่าคุณครูที่ไปกับเราเขาเจอฉลามนะคะแต่ว่าไม่ทัน
อืมใช่ เราไม่ทันได้เห็นมันว่ายน้ำหนีไปแล้ว
ไม่ทันได้เห็นอืม โอเค เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวปิดวอล์กด้วยชมพระอาทิตย์ตกนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ตกที่นี่สวยทุกวัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตรง
แถวๆท่าเรือนะคะ
ท่าเรือ ใช่ เรามาดูนั่งดูหมาอยู่
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
การมาเกาะเต่าครั้งนี้นะคะ กล้วยก็สังเกตว่ามีน้องหมาเยอะมากเลยค่ะ พี่ๆบนเกาะนะคะ ก็บอกว่าเมื่อก่อนน้องหมาเหล่านี้เขาก็มีเจ้าของค่ะ แต่เมื่อมีเหตุการณ์โควิดเนี่ย เจ้าของเขาก็ย้ายออกไป แต่ไม่ได้เอาน้องหมาไปด้วย ทำให้มีน้องหมาเนี่ยเยอะมากกว่าปกตินะคะ แต่ก็มีพี่ๆบางคนบนเกาะเต่านะคะ ที่คอยดูแลน้องหมาเหล่านี้ เขาคุ้นกับคนมากเลยค่ะ ดูสิคะ น่ารักมากๆเลย สุดท้ายนี้ขอฝากภาพความประทับใจเหล่านี้เอาไว้นะคะ ทุกอย่างต้องอยู่บนความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือธรรมชาติก็ตาม เพื่อให้เราได้ชื่นชมสิ่งสวยงามเหล่านี้ตลอดไปนะคะ